อัปเดตการดูแลและก็รักษาพลายถั่วต้มวันที่หนึ่งเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ไปไหน แหมพอบอกหกสองสามขยับ
ถั่วต้มเดินออกไปจากจุดเดิมครับ จากการสำรวจพื้นที่ในจุดเดิม กล้วยที่วางไว้ให้ตั้งแต่เมื่อวาน ซึ่งมีปริมาณเยอะมากพอสมควร หายไปหมดเลยครับทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของถั่วต้มไหมครับ แต่จากการสังเกตมีรอยเท้าช้าง ซึ่งน่าจะเป็นของถั่วต้มนั่นแหละครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีรอยเท้าของกวางบางส่วนกระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่ครับ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังออกไปเดินหาพลายถั่วต้มตามเส้นทาง เขาไปไหนไกลไม่ได้หรอกนะครับ มันมีร่องรอยให้เราได้เห็นอยู่ ถ้าเขาเดินเยอะจะยิ่งเจ็บครับ
ถ้ากินกล้วยตามมาตามออกมาเร็ว ถั่วต้ม นี่นะกล้วยกองนั้นนี่มีรอยแตกรอยอะไรอยู่เนี่ยกวางกิน
นอกจากนั้นยังมีกลิ่นที่เกิดจากบาดแผลเปื่อย ส่งกลิ่นอยู่ทั่วบริเวณเลยนะครับ การค้นหาก็เลยง่ายยิ่งขึ้น ใช้เวลาไม่นานมากครับ เจ้าหน้าที่จะต้องสังเกตบาดแผลโดยรวมของพลายถั่วต้ม พลายถั่วต้มอาการยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ ค่อนข้างหนักในหลายๆจุด กระจัดกระจายอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกาย โชคดีนะครับที่ได้ยาแก้ปวดและก็ยาฆ่าเชื้อที่หมอเอิร์กจัดให้ ทำให้เขาลดความเจ็บปวดลงได้บ้าง สำหรับวันนี้ยังไม่มีการให้ยาเพิ่มเติมนะครับ เจ้าหน้าที่เดินเอากล้วยไปวางไว้ให้ มีการสนทนาพูดคุยกัน ถามไถ่กัน พี่ๆเจ้าหน้าที่ขอให้พลายถั่วต้มเอียงซ้ายเอียงขวาเพื่อดูบาดแผล
เร็ว
เป็นบทสนทนาที่น่ารักมากเลยนะครับทุกคน
ดูแผลหน่อย
เก้า
เดี๋ยวต้มมาดูแผลหน่อยเร็ว
มาเทเก้านะ
มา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  เออเดินมาเดินมา ดูแผลหน่อย ขยับมาขยับมาเออค่อยๆไม่ต้องแหวกที่หนามแล้วกำที่เมา
รำคาญเสียงแล้วเนี่ย
มามาดูแผลหน่อยเร็ว ต้ม อะไรนี่กูบังอยู่กูบังอยู่ต้นใหญ่ จะปวดหัวยังไงมึงอ่ะ มาไปนะ มามามาเดินมาเดินมา ดูแผลหน่อย เร็ว
มันตามเสียง มันไม่ได้หนี
วิ่งปูดหลบตรงนี้ปั๊บเดี๋ยวกูหาก่อน
เอาเชื่อผมเอาไม่เชื่อลองดูอ่ะ
เออเออ
นั่นไงเห็นไหม
มามาออกมา
แหนมือไปเลยกึ๊บดังแรงหน่อย ไปแกงผิดตัวมันดิแกงข้างหน้ามันดิ
ก็อย่าห้าวทุกที
จะเอาดี
เดินดูแผลหน่อย เดินมา ขยับมาหน่อย ขยับมาหน่อยบางกอกำไว้มองไม่เห็น
ซ่อนซ่อนมันซ่อนมันซ่อนอยู่มันดักอยู่ซ่อน
มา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 
ไม่เห็นมันหรอก
ขยับมาหน่อย
ไม่เห็นหนูหรอก
เอ้ยเห็นนะจะเอ๋ หน้านิดนึงหน้านิด
โอ้ย
แล้วหน้านิดนึง หมุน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 เออนั่นแหละแจ๋วแจ๋ว
เดียว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องงั้น ปวดเลยไม่ขึ้นไม่ขึ้นเห็นไหมล่ะ
สวยสวย ขาขาหลังก้าวมานิดนึงไม่เห็นแผล
แป๊บเดียว
ก้าวนิดนึง ก้าวนิดนึง
โอ้มันโอ้มัน
โอ้ยอย่าดื้อดิ
เน่าเลย
จะดูแผลให้ไปหัวไป จะดูแผลให้
เด้อไม่ใช่ ใช่ใช่เลย
ไป หันตูดไป
ไม่ใช่
อื
ไหนหัวไปหันตูดมาใช่ป่ะ
ม ดูอย่างนี้เราหดดิมั้ง มารักษานะเฮ้ย
เดินออกมาอีกนิดดิ
ทำไมดีป่ะ
ตัวตัวหน่อยเร็ว
ฮะ แล้วก็สามแปดเจาะลูกหนองออกหายนี่
เจาะซ้ำ
เออดูแผลหน่อย ขวาขวา
สวัสดีครับ
ขวาพ่อขวาหน่อยขวา หันขวาดิ ขวามือเนี่ยขวามือขวาขวาขวาหน่อย
ฟ้าเอาไม่เรียกลูกนี่เรียกพ่อเลย
ไม่ได้ให้ถอย
ถอยชาร์จหรือเปล่า
จะดูแผล
ถอยชาร์จหรือเปล่า
จำไม่ได้อะตั้งแต่เจอกันครั้งแรกมันถอยมันวิ่งชาร์จอะ
ถอยชาร์จหรือเปล่า
ขวาแอบหมุนให้ไหม เออเออนั่นแหละจะดูแผลนั่นแหละเออเบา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  เออ โอ้ย เก็บมาเยอะนะเราอ่ะ
เออมันก็เก่งเว้ย บอกขอดูข้างซ้ายไม่ใช่ข้างขวา
มันเปื่อยนะ
ซ้ายอ่ะ
มันบวม มันบวมมันเป็น
โอ้ยเก็บมาลูกเก็บลูกมาเยอะก็นะ
มีรู ข้างขวา
เฮ้ย
โคนขา
ว่าซื้อน่ะมึงลงผิดข้างกับลูกไม่รอด เออ เฮ้ยแผลขาหน้ามันก็ดีอ่ะ ก็
ไม่เอาไม่เอา
ก็ขวาหันขวาหน่อย
เอามาดูแผลให้ไม่เอานะ
ขวาหน่อยเออ
ไม่บอกหมอ
เฮ้ยอย่าบังอย่าเอางวงบังดิ
ไม่เอานะ
เออ
ดูแผลเฉย
ขวานิดนึงขวานี่ดูขาหน้าหน่อย
จะได้หาย
ขอดูขาหน้าหน่อย
หอมมาก
เออเดี๋ยวรักษา เออ
ไม่โชค
เน่าเว้ยเฮ้ย เหม็นหึ่มเลยอะ
พลายถั่วต้มจะเข้าใจในสิ่งที่เจ้าหน้าที่พูดไหม ลองพิจารณาดูนะครับ สิ่งที่ทำให้เรายิ้มได้วันนี้คือ ไม่มีท่าทีจะกลัวเจ้าหน้าที่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เขาคงจะเข้าใจแล้วว่า คนเหล่านี้เดินทางมา และพยายามจะช่วยรักษาเขาอยู่ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ช่วยกันผลักดันภารกิจในทุกๆวันครับ ขอบคุณสมาชิกกลุ่ม save คน save ช้าง ที่สนับสนุนและส่งกำลังใจให้กันอย่างต่อเนื่อง ถั่วต้มครับ สู้ๆนะ ทุกคนอยากเห็นนายกลับมา สบายดี